สวัสดีครับ นี่คือ insight News แฟนๆ กังวลหลังพนักงานร้าน Celine เผยสุขภาพของลิซ่า BLACKPINK อดีตพนักงานของ Celine เปิดเผยสุขภาพของลิซ่า BLACKPINK ล่าสุดบน Twitter X โพสต์ที่แชร์โดย พนักงานร้านแบรนด์เนมดังอย่าง Celine ปรากฏขึ้น ผู้โพสต์ต้นฉบับเล่าถึงประสบการณ์หลังจากที่เจอลิซ่า โดยเล่าว่าตอนเจอลิซ่าในเดือนมิถุนายน 2023 อาการของลิซ่าไม่ค่อยจะดีนัก เธอต้องกินยาแก้ปวดหลายครั้ง ลิซ่าดูซีดมากเนื่องจากไม่ได้แต่งหน้า พนักงานร้านคนหนึ่งถามถึงสุขภาพของเธอ และเธอก็ตอบว่าเธอสบายดี และพนักงานได้กล่าวว่าหลังจากเข้าร่วมคอนเสิร์ต Born Pink ของ BLACKPINK ลิซ่าทำให้พวกเขาประหลาดใจบนเวที เธอเต็มไปด้วยพลังเหมือนดารา มันทำให้ฉันรู้ว่า ไม่ว่าเธอจะเลือกเส้นทางไหนต่อหน้าผู้ชม เธอก็มีความหลงไหลอยู่เสมอ โดยโพสต์เต็มระบุว่าเกี่ยวกับการพบลิซ่าที่ร้าน Celine ตอนที่ฉันกำลังจะเลิกงานประมาณ 18 นาฬิกา และฉันก็บังเอิญเจอเธอ เธอเข้าไปในร้านและลองสินค้าหลายรายการ ในที่สุดเธอก็ซื้อกางเกงยีน ชุดเดรส และน้ำหอม ต่างจากตารางงานของคนดังคนอื่นๆ เธอมาช้อปปิ้งแบบสบายๆ โดยเป็นส่วนหนึ่งของตารางงานส่วนตัวกับผู้จัดการของเธอ โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า นอกจากนี้ LVMH ยังไม่อนุญาตให้พนักงานขอลายเซ็นหรือถ่ายรูป จริงๆ แล้วอาการของลิซ่าในตอนนั้นไม่ค่อยจะดีนัก เธอกินยาแก้ปวดหลายครั้ง เธอปรากฏตัวโดยไม่ได้แต่งหน้า และผิวของเธอดูค่อนข้างซีด พนักงานชาวเกาหลีคนหนึ่งของเราถามเป็นภาษาเกาหลีว่า เธอสบายดีไหม และเธอก็ตอบว่าฉันสบายดี บางทีตารางทัวร์ที่ยุ่งวุ่นวายของเธออาจจำกัดเวลาพักผ่อนของเธอ ไม่กี่วันต่อมา ฉันได้เข้าร่วมคอนเสิร์ตของ BLACKPINK และได้นั่งใกล้เวทีมาก ออร่าของเธอทั้งในและนอกเวทีแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง บนเวทีเธอเต็มไปด้วยพลังราวกับดวงดาว มันทำให้ฉันรู้ว่า ไม่ว่าเธอจะเลือกเส้นทางไหนต่อหน้าผู้ชม เธอก็มีความหลงไหลอยู่เสมอ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ